ทุกคนวันนี้ก็คือเป็นภารกิจสำคัญอีกแล้ว แต่ว่าพี่เนี่ยจะต้องแยกกับลูกถึง7 วันเลยทุกคน คือทำไงดีเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกลูกเข้าใจใช่ลูกก็งองแงรอไป
หรอ ตอน วันนี้เรามาอยู่ไฟทุกคน
อืม
เราต้องทำทั้งหมด7 วันวันละ5 ชั่วโมง
ระหว่างที่เราอยู่ไฟไปในแต่ละวันเราจะค่อยๆบอกไปว่าทำไมถึงสำคัญคนสมัยโบราณเขาถึงอยู่กันแล้วคนสมัยนี้ให้ความสำคัญเยอะนะ
บอกก่อนอาการของพี่อะถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูใช่ปะรู้ว่าพี่เนี่ยเพิ่งหลังคลอดอะไรอย่างงี้ใช่ปะพี่ก็อันนี้ก็คือคลอดลูกไปแล้วประมาณเดือนกว่าๆแล้วเดือนครึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะอาการของพี่ตอนเนี้ยคือพี่คลอดเนี่ยก็คือพี่มีโรคเกาะต่ำเสียเลือดไป2
ครับ อ่าใช่ใช่ เดือนเดือนเกือบครึ่งอ่า
ลิตรทุกคนปกติอะก่อนท้องอะพี่จะเป็นคนที่ขี้หนาวอยู่แล้วนะแต่พอท้องปุ๊บมันจะไม่หนาวอะเนาะแต่พอตอนเนี้ยกลางดึกบางทีพี่มาให้นมอะคือพี่หนาวมากทุกคนพี่อาบน้ำอุ่นเสร็จใช่ปะพี่ต้องรีบเช็ดตัวใช่ปะก็คือบางทียืนสั่นเลยทุกคนแล้วใส่ชุดนอนอะไรอย่างเงี้ยให้เรียบร้อยออกมาบางทีคือมันก็หนาวมากๆหนาวยังไม่ถึงขนาดเข้ากระดูกนะวันนี้ก็เลยติดต่อพี่หนูอยู่ไฟนะคะนี่คือมาให้เขาอยู่ไฟนะวันนี้ก็คืออยู่ไฟ7
อืม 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 เออ ครับ ครับ
วันใช่ปะ
ครับ
แล้วก็มีนวดแบบว่าเปิดท่อน้ำนมด้วยช่วงนี้น้ำนมเราก็เริ่มมาแล้วทุกคน
อืม โอ้อยากเห็นฮะทะลักทลาย
อยากรู้ว่าหลังทำแล้วเนี่ยน้ำนมเราจะมาเยอะขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ่า อ่าอ่าอ่า
อันนี้คือเป็นวันแรกทุกคนถ้าเข้ามาดูนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยพี่ต้องห่างลูกเนี่ย7 วันวันละ5 ชั่วโมง7 5 35 ชั่วโมงทุกคน
ก็อย่าลืมกดหัวใจด้วยครับ
กดหัวใจด้วยนะทุกคน
โอเคฮะเดี๋ยวเราไปรอดูกันฮะ
ตอนนี้นั่งรอพี่เขาเตรียมของอยู่
ใช่ใช่ใช่
ตื่นเต้นนะ
อาจจะไม่เห็นพี่เฟิร์นในบางทีเพราะอาจพี่เฟิร์นอาจจะโปนิดนึงฮะ
ใช่ถ่ายได้เฉพาะที่ถ่ายเนาะอย่างแม่ๆหลายคนเลยอย่างเงี้ยใครเคยอยู่ไฟใครไม่เคยอยู่ไฟเลยก็ลองเล่าประสบการณ์ตัวเองให้ฟังหน่อยนะ
คอมเมนต์มา โอเคอ่ะอ่ะอ่ะใกล้เวลาแล้วฮะ
รอ ถ้าใครจะมาอยู่ไฟนะคะอันนี้ให้พี่เขามาอยู่ไฟให้ที่บ้านก็คือจะสะดวกสบายให้พี่เขาเดลิเวอรี่มาเลยใช่ปะห้องที่เตรียมเนี่ยจะต้องเป็นห้องที่มีห้องน้ำในตัวหรือว่าใกล้ห้องน้ำหน่อยนึงซึ่งตอนแรกอะพี่เข้าใจผิดพี่เลี้ยงห้องเฟลินที่เลี้ยงลูกอะซึ่งมันไม่มีห้องน้ำไงทุกคนแล้วมันจะเลอะเทอะนิดนึงพี่เขาเลยขอเป็นตรงนี้กันแล้วเนี่ยเราก็ใกล้ห้องน้ำเราแล้วสิ่งที่เตรียมไว้ก็คือถังน้ำหรือว่ากระป๋องน้ำเอาไว้ใส่น้ำอาบขันอะไรอย่างเงี้ยเนาะห้องเนี่ยก็คือตอนที่ทำอะเขาบอกว่าห้ามเปิดแอร์ทุกคนเพราะว่าถ้าเปิดแอร์ไปทำไปมันจะแบบว่าร้อนๆหนาวๆอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นไข้เอานะกั้นฉากไว้ไม่ให้โป๊นะ
อืม อ่า
นี่ตรงนี้เลยแล้วก็วันนี้พี่ที่จะมาดูแลพี่เฟิร์นก็คือพี่แหม่มค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่แหม่ม พี่แหม่มจะมาอยู่กับเรา7 วันทุกคนเนี่ยตอนนี้พี่แหม่มเขาก็จะเตรียมตัวเนี่ยเราก็ต้องเตรียมที่นอนทุกคน
อ่าที่นอนนี่จำเป็นนะฮะ
ซึ่ง ที่นอนต้องเตรียมที่นอนที่
สบาย
สบายต้องนวดกี่ชั่วโมงคะ
ประมาณ5 ชั่วโมง
ประมาณ 5 ชั่วโมงอะ
5 ชั่วโมงอ่ะคิดดูแล้วกันว่า
แต่ว่าเบรกปั๊มนมได้ค่ะ
อ๋อโอเค
อ๋อ ก็อาจเตรียมที่นอนที่สบาย แล้วพี่เขาก็จะมีเนี่ยผ้ายางอะไรอย่างเงี้ยมาไม่ต้องกลัวว่ามันจะเลอะแล้วพี่เขาก็เตรียมนี่ผ้าถุงก็คือผืนใหม่ทุกคน
ครับ อ่า
ไม่ได้มือสองจากยายที่ไหน เราลองอยู่ว่าครบ7 วันน่ะอาการพี่จะดีขึ้นมาบ้างเปล่าอะไรอย่างเงี้ยที่แบบเวลาหนาวๆแล้วน้ำนมเราจะดีขึ้นมาบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างงี้
อ่าอ่า อ่า โอเค
โอเคเดี๋ยวรอดูทุกคน
ครับ
การอยู่ไฟคือประเพณีไทยหลังคลอดลูกของผู้หญิง ที่เชื่อว่าช่วยให้บาดแผลของแม่สมานตัวได้เร็ว และยังช่วยขับน้ำคาวปลาออกให้หมดจนมดลูกแห้งเข้าอู่เร็วขึ้น เมื่อเลือดไม่ดีถูกขับออกไปหมด ก็จะทำให้ไม่เกิดเลือดเป็นพิษ และก็ทำให้น้ำนมของแม่เนี่ยไม่เป็นอันตรายต่อลูกนะคะ ด้วยวิธีที่ให้ผู้หญิงหลังคลอดนอนบนกระดานแผ่นเดียว จะต้องนอนบนกระดานแผ่นเดียวในห้องมิดชิด และต้องนอนตะแคงเท่านั้น ข้อห้ามที่สำคัญคือ ภายในห้องต้องไม่เปิดหน้าต่างประตูเพื่อกันไม่ให้ลมเข้า ส่วนไฟก็ต้องระวังไม่ให้ดับ ภายในห้องจึงร้อนและอบมาก โดยการอยู่ไฟนี้จะใช้ระยะเวลาประมาณ 15-30 วัน หรือขึ้นอยู่กับคำวินิจฉัยของหมอตำแย แต่ในปัจจุบันในประเทศไทยยังคงมีการอยู่ไฟโดยประยุกต์ให้ปลอดภัยมากขึ้นนะคะ ใช้ไฟเบาลงใช้ระยะเวลาไม่นาน ระยะเวลาเป็นชั่วโมงไม่ได้เป็นวันเหมือนเมื่อก่อนนะทุกคน
ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอพี่แหม่มนะฮะจัดของพี่เฟิร์นก็เตรียมตัวอยู่นะครับส่วนพี่จะไปดูลูกสาวแป๊บนึงนะครับตอนนี้อยู่กับคุณตาคุณยายเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ไม่รู้ว่าเขาหลับหรือยังเราอาจจะต้อง ว้าว เขาก็อยู่กับคุณตาคุณยายนะครับผม น้องๆทุกคนสวัสดีคุณตาคุณยายนะครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่เฟิร์นกันครับ ไม่งอแงด้วยเห็นไหม หนูจะต้อง ไม่ได้เจอแม่แบบเกือบ7 วันเลยนะคะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ้ย ระเบิดลงทุกคนท่าทางจะมีเนื้อเหลืองบ๊ายบายค่ะเฟลินเดี๋ยวพ่อมา บ๊ายบายค่ะคุณตาคุณยาย
อันนี้นะทุกคนนี่ก็คือที่พี่แหม่มเขาเตรียมให้เราตอนนี้คือบ้านเราโล่งจมูกมากทุกคนมันหอมมาก
ใช่แต่บ้านเรารกเราขอโทษทุกคนด้วยนะครับผม
ลูกอ่อนอ่ะมันก็ต้องบ้านรกเนาะนี่อันนี้ก็คือน้ำสมุนไพรพอพี่ปั๊มนมเสร็จเราก็จะอาบน้ำเนี่ย
อืม อืม
ด้วยน้ำสมุนไพรนะทุกคนเสร็จแล้วก็เปลี่ยนใส่ผ้าถุงมา
อืม
แล้วก็ค่อยไปเริ่มนวดตอนนี้เดี๋ยวรอปั๊มนมก่อน
เรามีเวลากันอีกหลายวันนะครับวันนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายพี่เฟิร์นเยอะเพราะเดี๋ยวเขาจะโตแล้วให้ เขาปรับตัวไปกับวิธีการต่างๆอาจจะให้อิสระในวันแรกไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับถามว่ามันจะได้ผล 100% ไหมก็ โบราณเขาว่ามาอย่างนั้นแล้วก็มันมีผลพิสูจน์ทางการแพทย์ด้วยนะเป็นเรื่องการปรับสมดุลนะครับนี่ก็สำหรับวันแรกครับ
นี่
โอ้ยจะไหวไหมโป๊หรือเปล่า
ไม่โป๊เหมือนกินแกงเหลือง
เอาปิดแล้วเหรอ
ไม่เดี๋ยวไออะไรออก
เอาเดี๋ยวไอออกโอเคโอเค
คือจะบอกว่าเกิดมาไม่เคยเหงื่อออกเท่านี้มาก่อนเลย เหมือนคนเปิดก๊อกอะ
อื้อหือ ข้างในมีอะไรบ้างครับ
นี่หรอ
เออ
ชิงช้าสวรรค์มั้ง มีหม้อ
แวบเดียวแวบเดียว ร้อนมากครับร้อนมากฮะ
เฮ้ยแต่มันทนได้ทุกคนพี่กะแล้วว่ามันต้องเหมือนอยู่กระทะทองแดงอะไรเงี้ยไม่เคยไปนะคิดว่า
เออ <laughs>
แต่เอาจริงๆมันก็เฉยๆทุกคน
อ่ะกลับเข้าไปกลับเข้าไป
พี่ว่า
เดี๋ยวสูญเสียความร้อน
สำหรับพี่นะพี่ว่าตอนที่พี่ลงบ่อออนเซ็นแล้วมันร้อนอะ มันมากกว่านี้มากอันนี้มันเฉยๆมากเลยเนาะ
อบอันนี้
โอเคนี้เรา
อบสมุนไพร อ่ะแวะไป
ปิดบ้าน แต่ทุกคนนี่ก็คือวันที่2แล้วนะคือเมื่อวานทำไปก็คือเบาสบายตัวนะแต่เข้าใจว่าเมื่อวานจะน็อกใช่ปะเฮ้ยไม่ก็สดชื่นแล้วก็ปั๊มนมได้เยอะขึ้นทุกคนแต่ว่าพี่ไม่ได้ถ่ายไว้ไงอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูเฟลินก่อนว่า ทำอะไรเช้านี้สวัสดีจ้าเฟลินไม่ใช่คนละตัว อันนี้หมาแก่อ่ะไปดูเฟลินกันดีกว่า
เช
นี่
เฮ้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 
หลับแล้ว
หลับไปแล้วนะครับ
ช่วงนี้นะเฟลินกลางวันนะคือแทบจะได้กินนมแม่ 100% เลยทุกคนนมแม่มาแล้วทุกคน
ตายแล้วจะมากๆเลยดูดิฮะ คุณตาคุณยายก็แบบคอยช่วยดูแลวันนี้พ่อมีประชุมนะครับผม
ใช่ นี่
ฟื้น
ระหว่างนี้ใช่ป่ะเมื่อวานเรายังไม่ได้พาดูใช่ป่ะว่าพี่แหม่มเขาเตรียมอะไรมาบ้างขออนุญาตไปแช่นมก่อนได้ป่ะ
แช่นมเอาเดินตามด้วยฮะ
นี่นะเราก็สต็อกนมของเราเรียงเริ่มมีแล้ว
เริ่มมีแล้วเหรอ โอ้ย2 ขวดนี่คือจุดเริ่มต้นไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย
เอ้ย เมื่อวานได้3 4 5ตอนนี้คือให้ลูกพอกินแต่ละวันแต่ยังไม่ได้พอเก็บอะเนาะแต่ก็ถือว่าโอเคแล้วแล้ววันนี้ก็คือพี่ตั้งใจไว้แล้วว่าพี่จะหลับให้ได้
ตอนนวดต้องหลับให้ได้
เมื่อวานอะพี่ไม่ได้หลับเพราะอะไรรู้ไหมอาจจะตื่นเต้นก็ได้อยากรู้ว่าเฮ้ยเขาทำอะไรยังไงใช่ไหมแล้ววันนี้พี่ก็คือกินข้าวแต่เช้าวันนี้นะพี่แหม่ม10 โมงใช่ป่ะก็คือพี่กินข้าวตั้งแต่8 โมงเลยเพื่อให้แบบไม่แน่นท้องแล้วพี่ก็จะเตรียมโคแพ็คเนี่ยมาประคบลูกตาของพี่ผ่อนคลายไปตอนนี้เราก็แช่ไป
วันนี้ก็คงจะไม่ต้องแต่งหน้าอะไรหน้าสดเพียวไปเลย
อ๋อไม่แต่ง หน้าสดคนสวยหน้าสดก็จะสวย คนไม่สวยหน้าสดก็ไม่สวย
<laughs>
สวยจากภายในทุกคนมันสำคัญกว่าแต่งหน้าไปจิตใจไม่ดีเท่านั้นทุกคน
อ่า ใช่พี่เล็บสวยพี่ยังไม่โม้เลย
เออใช่
<laughs> โอเค
อ่ะเรามาดูดีกว่าว่า พี่แหม่มทำอะไร มาดูครับนี่พี่แหม่มเขากำลังทำอะไรอยู่วะสังขยาใบเตยให้เรากิน
อันนี้
ไม่ใช่ค่ะ
ใบอะไรคะพี่แหม่ม
ใบพะพึงค่ะ
<laughs> ใบพับพึ่ง
เขาไว้ทำอะไรอะคะ
เอาไว้ลองประคบเนี่ยเพื่อให้เราลดบวมลดอักเสบอะค่ะ
โอ
อืม้
นี่ภูมิปัญญาชาวบ้านนะ
อ่า
ใช่ค่ะ
และนั่นคือหม้อแม่นาคหรืออะไรคะหม้อแกง
ก็เกลือค่ะมีเกลืออยู่ข้างในนะคะ
นี
อืม่
ก็จะเอาอันเนี้ย ห่อผ้าแล้วเอานี้รอง
โอ้
อ๋อ
แล้วเราก็มาประคบมันเพื่อจะได้คลายร้อนไปได้แบบสบาย
อืม
นี่
ว้าว พี่เฟิร์นก็อยู่ในสภาพผ้าถุงที่พร้อมถูกนวดนะฮะแล้วก็วันนี้พี่เฟิร์นเขาตั้งเป้าไว้ครับว่าจะหลับนะครับผมเพราะว่าพี่แหม่มบอกว่าหลับได้เลยยิ่งหลับยิ่งดีใช่ไหมครับพี่แหม่ม
ใช่ค่ะ
เราใช้เวลานวดประมาณกี่ชั่วโมงครับพี่แหม่มครับ
อ๋อนวดอันนี้ก็ประมาณ30-40 นาทีค่ะ
แล้ว step ถัดไปนี่คืออะไรอะครับผม
ก็คือทำหม้อเกลือค่ะหม้อเกลือทำอิฐ
ตอนนี้พี่เฟิร์นเงียบไปอาจจะหลับไปแล้วฮะ
ยัง
อ้าวไม่พูดด้วย ไม่พูด
เรากำลังทำสมาธิเห็นพี่อิงพูดอยู่
เนาะ
ตอนแรกจะเสิร์ฟมุกว่าทำหม้อเกลือไม่ทำหม้อแกง เดี๋ยวก็มาดูตอนทำหม้อแกง
มาแวบ
ไม่ใช่ทำเกลือดิ
ๆเอา อันนี้หานะ
นี่ค่ะแล้วนี่พูดผิดจริง
แม่ก็ พักเบรก
ไปดินไปไง คนเก่ง คนเก่งอะ
วันนี้น่ารักมากเลยอารมณ์ดี
อารมณ์ดีใช่ไหม
ใช่วันนี้ Day 3ครับคุยกับเฟลินสัก1 นาทีนะคะ นอนเยอะไหมคะวันนี้โอ้ย ทำเอียงอ้อนด้วยนะครับทุกคนเฟลินกำลังงงว่าไอ้ก้อนสีขาวๆสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมันคืออะไรเดี๋ยวหนูโตหนูก็จะได้รู้ต่อไปยุคหนูอาจจะเปลี่ยนรูปทรงไปแล้ว
อาจจะเป็นแท่งๆ
อาจจะเป็นรูปขวดนมเอาไว้สำหรับติดต่อกับแม่โดยเฉพาะ
ทำเพลินๆทำเพลินๆทำเพลิน
เพลินๆพี่เฟิร์นเป็นไงบ้างครับวันนี้
ๆฮะ ก็ดีสบายตัว
สบายตัว
หลับไปช่วงแรก
พี่แหม่มเซียนมากเลยฮะเนี่ยจะได้มีพลังไว้อุ้มคนหาวอยู่อย่างเงี้ยครับ
อืม
อันนี้ตอบคำถามน้องๆนิดนึงครับผมเอ๊ะทำไมน้องเฟลินขาวจั๊วะเลยลูกพี่อิงจริงหรือเปล่า
ว่า อ้าวจริงเราก็มีพันธุกรรมขาวกันอยู่มียีนแฝงเยอะ
ใช่ใช่ใช่ พี่น่าจะเป็นคนเดียวในญาติทั้งหมด 671คนนะฮะที่พี่ดำอยู่คนเดียว
อ๋อเหรอ ที่มีผิวไง
เอ๊ะอ้อนคุณยายนะคะบ้านพี่เฟิร์นเขาก็ขาวครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะทุกคน
น้องๆไม่ต้องแปลกใจว่าไม่ได้หยิบผิด
ไม่ใช่ว่าเอ้ยพี่เฟิร์นไปกับฝรั่งมาหรือเปล่า
เออใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่นะฮะ ยังไม่ได้เวลากินนมนะคะคนเก่ง
เดี๋ยวแม่ปั๊มนมก่อน
กินไหล่ของคุณยายไปก่อน หม่ำไหล่ไปก่อนค่ะ อย่าให้เฟลินเดินเล่นไปก่อนแล้วกันนะฮะทุกคนครับ แม่ๆเขาก็ป
ปั๊มนั้ม
มนมครับอันนี้งานหลักเลยนะครับ
ปั๊มนม
กินข้าวนะครับผม สวัสดีเช้าวันที่4ครับผม แล้วดูฮะ น้องเฟลินคิดถึงแม่มากๆครับจะทำยังไงดีล่ะแม่ต้องอยู่ไฟซะด้วยเมื่อเช้างอแงมากครับคืออยากให้กอด อยากให้ แม่แบบอยากนอนตักแม่อะไรอย่างเงี้ยครับสุดท้ายก็ เป็นนอนแขนแทนลืมตาอยู่ปะไม่หลับด้วยหลับจริงหลับจริงเดี๋ยวให้พี่เฟิร์นเขาไปเตรียมตัวก่อนแล้วก็ลุ้นกันครับวันนี้พร้อมกับนมที่ได้มาค่อนข้างเยอะในมื้อเช้าเยอะสำหรับพี่เฟิร์นแล้วแหละเนี่ยได้ทุกมื้อเลยนะทุกคนปั๊มนมก็คือมาทุกวันนะมาทุกมื้อมาทุกเวลา ขอบคุณคนคนนี้ด้วยครับคนตัวก้อนเล็กๆคนนี้ครับ ตื่นแล้วจ้า ตื่นไหมจ๊ะ วันนี้ก็เป็นวันที่1 2 3 4แล้วครับ <laughs> งงไปหมดแล้ว
จะบอกว่าเมื่อวานคุณพ่อคุณแม่พี่อิงมาเยี่ยมคุณพ่อเขาทักว่าเอ้ยเราผอมลงไปเลย
จ้ะ ครับ เออ
พุงยุบจริงๆน่าให้พี่อิงมาอยู่ไฟบ้างนะอยาก
<laughs> เสียดายของอ่ะ
ทำให้พุงยุบไหมคะ
<laughs> เห็นว่ากำลังจะเผาพริกเผาเกลือใช่ไหมครับ
ไปแช่งใครเขา
ไม่ใช่ครับผมเผาเกลือเฉยๆอุ๊ยได้ยินเสียงแล้วหิวเลยมีคนซดบะหมี่อยู่ป่ะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ปล่อยน้ำทิ้ง
คือเริ่มประคบแล้วใช่ไหมครับพี่แหม่ม
ใช่ครับนึ่งหม้อเกลือครับ
อ๋อ
เรียกว่านึ่งหม้อเกลือ
นึ่งหม้อเกลือนะครับก็จะมีการนวดอย่างนี้ฮะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปใน4วันนี้อันดับแรกครับลูกคิดถึงแม่เหลือเกิน <laughs> เปลี่ยนแปลงมากเลยคืออ้อนหนักมากแต่จริงๆแล้วเรื่องกายภาพนะครับคือพุงยุบฮะ
แต่พุงยุบไปนะ
พุงยุบพุงยุบ
นี่ขนาดไม่ค่อยได้หลับนะเนี่ย
แต่พี่แหม่มบอกว่าคือจริงๆถ้าจะให้ดีควรต้องหลับใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยววันนี้เตรียมมาหลับแล้วเนี่ยเตรียมมาหลับทุกวันแหละ
เนี่ย เออ เตรียมมาหลับทุกวัน
แต่ไม่รู้จะหลับป่ะแต่พยายามจะหลับ
<laughs>
มันจะไปหลับในจุดที
เออ่
ไม่ต้องหลับก็ได้อะนึกออกปะ
เออเออเออ
ตอนที่ทำตรงท้องอะทุกคนคือพี่แหม่มเขาอยากให้หลับใช่ไหมแต่พี่อะจะตื่นตรงนั้นทุกทีเลยไม่รู้ทำไม
อืม อืม ในตัวของถุงนี้นะครับนั่นก็คือเกลือใช่ไหมครับผม
หม้อครับหม้อ
อ๋อหม้อเป็นหม้อนี้ฮะทุกคนฮะ หม้อนี้นะครับผมเดี๋ยวจะไปหาลูกสาวก่อนนะฮะหลับด้วยนะหลับด้วยนะ
เนี่ยจะหลับแล้วเนี่ย
ไหนดูซิวันที่4ลูกสาวเราเป็นยังไงครับอยู่กับคุณตาคุณยายครับโอ้ วันนี้อารมณ์ดีนะครับใช่ไหมครับทุกคนมองคุณยายแป๋วเลยลูก นี่คือขนมของน้องเฟลินนะฮะกินทุกวันเปลี่ยนรสแค่นั้นเองฮะจากสตรอเบอรี่เป็นชาเขียว <laughs> ล้อเล่นรีบบอกก่อนอันนี้คือจุกปลอมนะฮะน้องๆมองคุณยายวันนี้เอาแบบนี้ทั้งวันนะลูกนะแฟนคลับหลายๆคนครับบอกถ่ายน้องเฟลินเยอะๆหน่อย ให้ดูแบบไม่จุใจเท่าไหร่หรอกเพราะว่าต้องถ่ายแม่ด้วยนะฮะ นี่นะครับผมเดี๋ยว พ่ออิงหรือพี่อิงนะฮะจะ อัปเดตน้องเฟลินให้ฟังนะฮะวันนี้ก็เป็นวันที่อายุ1เดือนกับอีก18วัน น้องเฟลินน่าจะหนักขึ้นเยอะครับยังได้อยู่ใช่ไหมครับ ถ้าเทียบกับพี่กี้หมาของพวกเรานะครับพี่กี้ยังหนักกว่าหน่อยๆใช่ไหมครับพ่อ น่าจะหนักประมาณแบบ4โลไปๆแต่เฟลินก็ใกล้เคียงครับใกล้เคียง ใกล้เคียงเขาเตรียมหลับแล้วฮะทุกคนครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะกวนเฟลินเป็นทีนึงอ่ะนี่ฮะเดี๋ยวเราลอง test เด็ก1เดือนกันดีกว่าครับเฟลินกำนิ้วพ่อๆหน่อยค่ะ กำหน่อยค่ะ อ้าวไม่กำครับทุกคนเอากำจ้ะ <laughs> โอเคบ๊ายบายครับผม บ๊ายบายค่ะ
ทุกคนจบแล้ว 7 วันรีวิวการอยู่ไฟก่อนนะ อันนี้คือเป็นครั้งแรกเลยนะที่พี่อยู่ไฟใช่ปะสมัยก่อนทุกคนอ่ะเขาจะบอกว่า
หนาวปวดกระดูกนู่นนี่นี่นั่นเนี่ยเพราะว่าไม่ได้อยู่ไฟหรือว่าอยู่ไฟไม่ถึงใช่ปะ
ตอนแรกพี่ก็คิดว่าเฮ้ยมันเขามโนเขาคิดไปเองหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็ถามพี่พยาบาลเลยนะว่าพี่เคยอยู่ไฟไหมทุกคนก็บอกว่าท้องแรกไม่ได้อยู่ไฟหนาวมากพอท้องที่สองอยู่ไฟเนี่ยดีขึ้นเลยอย่างนั้นอย่างนี้อ่ะอย่างตัวพี่ใช่ปะคือตอนแรกก่อนที่จะอยู่ไฟอ่ะคือเวลาพี่มาให้นมกลางดึกอ่ะพี่หนาวมากทุกคนหนาวแบบต้องเอาผ้าห่มอีกอันนึงอ่ะมาแบบมาหุ้มตัวอะไรแบบเนี้ยตอนเนี้ยคือไม่เป็นแล้วทุกคนก็คืออาการหนาวนะไม่มีแล้วนะถามว่ามันรู้สึกไงก็คือมันได้เหงื่อออกแล้วที่สำคัญก็คือพุงยุบทุกคนพุงอ่ะจากที่มันป่องๆอ่ะทุกคนมันยุบ
อืม
เข้าไปจริงๆเพราะตอนที่เขาประคบอ่ะไอ้ตรงหม้อเกลือแล้วก็อิดร้อนอ่ะนะคือทำให้ท้องยุบจริงๆทุกคนแล้วก็แขนขาอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือหายบวมขึ้นอ่ะทุกคน
อืม อืม
คือมันดีมากเลยนะภูมิปัญญาไทยอ่ะน้ำนมก็เหมือนได้เยอะขึ้นทุกคนเพราะปกติอ่ะพี่จะได้แบบว่า1ออนครึ่งออนอะไรเงี้ยตอนนี้
อืม บางๆมาบางๆอืม
คือได้ 2ออน ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยคือนมมาเยอะขึ้นนะถ้าเกิดว่าใครอ่ะอยากจะอยู่ไฟใช่ปะก็ไปติดต่อเขาได้นะคือพี่หนูอยู่ไฟนะทุกคนคิดถึงเฟลินมากเลยทุกคน7วันไม่ได้อุ้มเลยตอนนี้เฟลินหม่ำนมอยู่ก็คือเลี้ยงตอนกลางคืนแหละแต่กลางวันอย่างเงี้ย5ชั่วโมงที่เราอยู่ไฟเนาะได้แวบมาดูลูกตอนพักเท่านั้นเองคุณลูกคิดถึงแม่แม่ไหม
ฝากคุณยายคุณตา
เห็นความแตกต่างไหม
ครับ เห็นผิวใสขึ้น
จริงปะคือหน้าแดงอะแบบหน้าจะขาวใสมากเลยทุกคน
เนี่ยผมหดไปหมดเลย
ไม่ใช่ค่ะอันนี้พี่เขาตัดผมห้างแถบ
อ๋อ
คือเพิ่งมารู้ว่าแม่ลูกอ่อนอะตัดผมสั้นแล้วมันดีอยู่เหมือนกันนะนี่ไม่ได้หวีเลยเนี่ยมาแบบว่ากระเซาะกระเซิงมาก
ที่วันที่5ที่6หรือวันที่4ปลายๆเนี่ยพี่ไม่ได้ถ่ายหรอกเหมือนกันทุกวัน
มันเหมือนคือเขาทำเหมือนกันทุกวันขั้นตอนที่เราแนบให้ดูอะเนาะพอเราจบคอร์สอันเนี้ย7วันบางคนอะเขาอยู่14วันก็ได้1เดือนก็ได้ทุกคนแต่ว่าขั้นต่ำมันต้อง7วันใช่ปะแล้วพอครบ7วันเนี่ยพี่เขาให้ตัวสมุนไพรอะที่เราอยู่กระโจมอย่างนั้นนะให้ไว้7ก้อนซึ่งก้อนหนึ่งต้มได้2ครั้งใช้ได้2 ครั้งพี่เขาบอกว่าให้กันอยู่กระโจมต่อเนี่ยอีก14วันเพื่อให้แบบว่าขับของเสียต่างๆอะไรเงี้ย
อืม แล้วดีต่อเราคือนานที่สุดเท่าที่ทำได้เหรอเข้ากระโจมอย่างเงี้ย
เข้ากระโจม20นาทีพอทุกคน
หมายถึงว่าอันเนี้ยคือ7 วันอะพอไหม
พอแล้วแต่ว่าเนี้ยเขาให้ต่อ14วันเพราะเขาให้สมุนไพรให้เรามาต้มเอง
แล้วก็อยู่ไป
มันเหมือนเป็นการขับของเสียทุกคน
เสียเวลานิดเดียวเอง ใช่ใช่ใช่
คือถามว่าพี่ว่านะการอยู่ไฟอ่ะที่มันเป็นภูมิปัญญาไทยทำให้แบบว่าเลือดลมดีอะไรเงี้ยเหมือนมันปรับสมดุลอ่ะทุกคน
อืม
ตอนที่เราแบบว่าผ่าตัดใช่ปะเราต้องเสียเลือดเสียน้ำออกไปแบบสู้เดียวนะทุกคนเวลาผ่าตัดอ่ะมันทำให้
อืม
สมดุลร่างกายเราอะเสีย
อืม
ฮอร์โมนบ้างละหรือว่าปริมาณเลือดอะไรอย่างเงี้ยคือมันเสียไปแล้วบางทีมันทดแทนไม่ทันอะ
อืม
ร่างกายเราเลยโทรมอะทุกคนการอยู่ไฟอะมันเหมือนเขาให้ความร้อนอะมาช่วยทำให้แบบว่าเลือดลมดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ที่ร้านพี่หนูอยู่ไฟเนี่ยเป็นร้านที่ได้มาตรฐานนะครับ
มาตรฐานเขาทำมา40 ปีนะทุกคนเชื่อถือได้แล้วก็คืออย่างเนี้ยอย่างพี่แหม่มอะทำดีมากเลยทุกคนก็คือละเอียดแล้วก็คือทำทุกขั้นตอนดีมากๆเลยนะทุกคน
ใช่คือไว้ใจ มากๆอืมอืม อืม
อันนี้ดีตรงที่ว่าเขา delivery ด้วยอะมาที่บ้านก็คือเราไม่ต้องไปไหนเขามาถึงที่บ้านอย่างเงี้ยแล้วเนี่ย
อืม อืมสำหรับคนที่เขาทำงานประจำนะฮะ
ก็ขนาดเขามาที่บ้านไงเพราะว่ามันต้องมีหยุดลาคลอดอยู่แล้วไง
อ่าอ่าอ่า
ก็ต้องดูช่วงลาคลอดเงี้ย
อืมอืม
โอเคถ้างั้นวันนี้พวกเราไปกันดีกว่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้พี่เฟิร์นแล้วก็น้องเฟย์ลินแล้วก็คอมเมนต์มานะสำหรับแม่ๆคนไหนที่เคยอยู่ไฟหรือไม่เคยอยู่ไฟอ่ะคอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันนะทุกคน
bye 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 น้องเฟลินหน่อย bye bye แหมว หลับจ้า